สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาพบกันแล้วกับ fordev22 นะครับก่อนอื่นขอฝากแฟนเพจไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมล่าสุดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมก็คือกิจกรรมแจกนะครับแจกฟรีเลยระบบ Food Service นะครับเพียงกติกาง่ายๆก็คือร่วมบริจาคช่วยผู้ป่วยโควิด -19 โดยการสมทบทุนช่วยซื้อเครื่องไฮโฟนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับผมเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องสำคัญที่จะ ทำให้ผู้ป่วยที่มีอาการเกี่ยวกับ ทางเดินหายใจที่ผมอ่านมาเนาะทางเดินหายใจเนี่ยสามารถพยุงได้นะครับโดยเครื่องนี้จะช่วยพยุงอาการได้นะครับผมซึ่งก็รบกวน ฝากช่วยกระจายต่อด้วยนะครับผมใครอยากบริจาคก็บริจาค ให้กับ โรงพยาบาลศิริราชมูลนิธิได้เลยนะครับผมเลขบัญชีมีขึ้นให้ตามโพสที่ถูกแชร์มานะครับขั้นต่ำ200 บาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมกับผมเนาะ แล้วก็มาเอาระบบฟรีไปได้เลยนะครับก็คือระบบ Food Service นะครับผม ระบบจัดการบริหารการขายอาหารหน้าร้านนะครับผม นี่ตัวอย่างต่างๆนะครับก็มาเอาไปได้เลยทักมาได้เลยนะครับผมทำตามกติกาเนาะโอเคแล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับ fordev22 นะครับผมก็ เนื้อหาดีสาระดีๆเกี่ยวกับการทำเว็บการเขียนโปรแกรมก็จะนำมาให้เรื่อยๆนะครับผมเทคนิคต่างๆนะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายก็คือฝาก Channel ไว้ด้วยนะครับ YouTube ของ fordev22 นะครับ EP ที่ เรายังอยู่ในเรื่องของการใช้ Bootstrap 5 กันอยู่นะครับเป็น Front End Framework เนาะที่ ใช้งาน เยอะที่สุดมีคนใช้งานเยอะที่สุด EP ที่แล้วเนี่ย EP 13 การใช้ form นะครับผม EP นี้จะเป็น EP 14 ผมจะมาสอนการใช้คลาสต่างๆของ Image เขามีมาให้มาดูที่ Content นะครับเข้ามาที่ Get Bootstrap แล้วก็มาที่ Content แล้วก็มาที่ Doc ก่อนเนาะแล้วก็มาที่ Content แล้วไปที่ Image นะ เขามีให้ไม่กี่คลาสเองแต่ผมก็ว่าน่าจะใช้พอแล้วแหละส่วนใหญ่ ถ้าใครอยาก จะใช้มากกว่านี้ก็ต้องไปดูตัวนี้เนาะ Fancy Box ตัวเนี้ย ถ้าใครอยากจะใช้สไลด์ต่างๆเข้ามาเสริมก็ มีตัวนี้แนะนำเนาะ Fancy Box เนาะจะเป็นอย่างเงี้ย ของผมก็เคยมีสอนไว้ให้บ้างแล้วมั้ง เนี่ย เยอะแยะเลยนะครับผมก็ พื้นฐานมันก็คือมี Bootstrap เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะสอนตอนหลังตอนนี้ก็ Image แบบนี้ไปก่อนเนาะที่เขาให้คลาสมา ก็มี Responsive ปกติมี Thumbnail มี rounded นะครับผมแค่นี้ประมาณนี้โอเคเราก็มาเริ่มกันเลย localhost project เราขึ้นมานะครับผม img.php ก็ยังไม่มีไฟล์เนาะ แล้วก็เปิดโปรเจกต์เราขึ้นมาครับ สร้างไฟล์ ผมก็ new file มา save ไปเร็วนิดนึงนะครับ กด stop ดูเอา โอเค พอสร้างไฟล์เสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมครับ เอาโค้ดที่เราต้องใช้ ผมเรียกว่าโค้ดทรัพยากรของหน้านั้นๆเนาะ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะมาสอนแยกหัวแยกท้ายแยกอะไรทั้งหมดเลย อ่ะ copy มา ตรงนี้เปลี่ยนนิดนึง โอเค มาละ ใช่ปะ img.php a img.php อ๋อ ผมผิด รีบเป็นนิดนึง โอเค อย่าโกรธกันนะครับ ต่อมาเมื่อได้แล้วทำยังไงครับ ผมไปที่เว็บนี้ Unsplash นะครับผมจะไปเอารูปมาใช้เนาะ แท็กค้นหาเลย cod coding มา จะเอาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ภาพไหนสวยๆ เจ๋งๆ โอเค ผมเอาภาพนี้ดีกว่า สว่างสว่างหน่อยเป็นภาพนี้แล้วกัน คลิกขวา ผมจะเอาทั้งภาพนะ ผมไม่ขออนุญาตเซฟภาพมานะ แต่ภาพเขาอะใช้ได้ฟรีนะครับผม มาละ เป็นลิงก์ URL เดี๋ยวเราจะลิงก์จาก URL เอง ก่อนอื่นเราทำไงครับผม คอนเทนเนอร์เหมือนเดิมนะครับผม ผมจะใช้คอนเทนเนอร์ตลอดเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีพื้นที่ข้างๆ ผมชอบมันสวยดี แล้วก็เปิดแท็กเลยครับ img แท็บนะครับ อย่างนี้เลย ตอนแรกมันก็จะไม่มีอะไรก่อนเนาะ เราก็จะเอารูปตรงนี้มาโชว์ก่อน อ่ะ อยู่นี่ เห็นไหมครับ โชว์มันก็จะเป็นแนวนี้ เป็นการแสดงรูปปกตินะครับผม ต่อมาเรามาดูกัน โอเค ไอตัวแรกเป็น responsive Card image full เราดูกันครับผม โอเค นี่เคาะมันลงมา เห็นไหมครับ ก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมาครับ thumbnail image thumbnail ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เส้นขอบ แต่ผมชอบแบบ นี้มากกว่า rounded นะครับผม ถ้าเป็น rounded ธรรมดาเนี่ย มันก็จะแค่นี้เอง เห็นไหม มันก็จะโค้งๆปกติ แต่ Bootstrap เขามีคลาสกำหนดให้นะครับ rounded แล้วก็ float start float end นะครับผม ก็คือจะเริ่มเป็นรูปที่ 1 แล้วก็เริ่มที่ แล้วก็สุดท้ายคือรูปสิ้นสุดเนาะ เพราะนั้นมันต้องมี 2 รูปในบรรทัดเดียวกัน สังเกตได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้มี 2 รูปในบรรทัดเดียวกัน ผมใส่แท็ก นี้ไปอีกตัวหนึ่ง width ผมใส่แค่ 50% พอ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ อ่ะ ต่อมาผม copy เลยเนาะ copy วาง มันเป็น 2 รูปอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมจะทำ float start กับ end start จะเป็นยังไงต่อ float start กับ float end พูดผิด เห็นไหมครับ แค่นี้เอง มันก็จะเป็นรูปที่เริ่มต้นแล้วก็รูปที่สิ้นสุด เพราะนั้นถ้ามันติดกันเลยเนี่ย แน่นอนแหละ มันเป็น 100% รวมกันรูปละ 50 เทคนิคง่ายๆนะครับผม ในเมื่อ Bootstrap มันเป็น responsive อยู่แล้วนะครับ เราก็เอาแค่ 45% เห็นไหม มันก็จะเหลือที่ว่างแล้วนะครับผม ง่ายๆ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย การใช้คลาสเข้ามา ใช้ในเรื่องของการแสดงรูปภาพให้มันดู มีโค้ง มีมิติ มีอะไรต่างๆ นะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ เป็น Max Auto นะครับผม เพราะมันก็จะอยู่ตรงกลางเนาะ เดี๋ยวลองไปใช้กันเองนะครับผม อธิบายคร่าวๆ อันนี้ก็คือเป็น Center เหมือนกัน มันก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ โดยมี class Center อยู่ข้างบนนะครับผม Text Center โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอ การใช้คลาสต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเรียกรูปภาพแสดงใน Bootstrap 5 นะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ